สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอเรื่องการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณด้วยแผนภาพนะครับ แผนภาพนี้เราใช้ Histogram นะครับ Histogram นะครับ ประเภทข้อมูลไม่แจกแจงความถี่ หรือประเภทข้อมูลแจกแจงความถี่ทางเดียวนะครับ เนื้อหาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามปีที่หกครับ โอเคครับ เข้าสู่บทเรียนครับ จากข้อมูลที่กำหนดให้นะครับ จงแสดงด้วย Histogram นะครับ เราประกอบด้วยสองส่วนครับ อันแรกครับจำนวนเหรียญทองครับ แล้วก็จำนวนประเทศนะครับจำนวนเหรียญทองมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบ สิบสอง สิบสี่ จำนวนประเทศประเทศที่รับเหรียญทองมี สิบ ประเทศ หก ประเทศ ห้า ประเทศ สี่ ประเทศไปเรื่อยๆนะครับ ตามนี้ครับ ให้เรานำเสนอด้วย แผนภูมิฮีทโทแกรมนะครับ ให้หลักการทำนะครับ หลักการสร้างครับ หนึ่งครับ เราจะให้จุดกลางของฐาน นะจุดกลางฐานของแต่ละแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉาก ไอฮีทโทแกรมนี้คือแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากครับแทนจำนวนเหรียญทอง อันนี้คือจำนวนเหรียญทองเอาด้านซ้ายมือนะครับ เป็นจุดกลางนะครับ ส่วนความสูงของแต่ละแท่งของสี่เหลี่ยมมุมฉากแทนจำนวนประเทศนะครับ ความสูงของฮีทโทแกรมหรือสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ แทนจำนวนประเทศ แกนนอนคือจุดจุดกลางชั้นแกน x นะครับ แกนนอนให้แทนจุดกลางหรือจำนวนจำนวนเหรียญนี่นะครับ ส่วนแกนตั้งคือแกน y พูดง่ายๆคือแกน y แทนจำนวนประเทศนะครับ โอเคครับ หรือความถี่พูดง่ายๆคือความถี่นั่นเองนะครับ เราจะมาสร้างตาราง สร้างแผนภูมิฮีทโทแกรมนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นมานิดนึงครับ จุดกลางชั้นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เราจะให้เนี่ยเหรียญทองนะครับ เป็นแทนจุดกลางชั้นเลยครับหนึ่งนะครับ ก็ ชั้นชั้นที่หนึ่งก็คือหนึ่ง ชั้นที่สองคือสอง ชั้นที่สามคือสาม ชั้นที่สี่คือสี่ ชั้นที่ห้าคือห้า ไล่มาได้ครับหกเจ็ด นะชั้นนี้ชั้นที่แปดคือสิบ ชั้นที่เก้าคือสิบสอง ชั้นที่สิบคือสิบสี่ทันครับมีสิบชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทันนะครับ ให้ตัวนี้แทนจุดกลางชั้นเลยนะครับ ในการเขียนนะครับ อ่ามาดูภาพครับจะเป็นยังไงครับภาพครับนะครับ นี่คือแผนภูมิฮีทโทแกรมนะครับนะครับ แผนภูมิฮีทโทแกรม ครับ หนึ่งนี่ครับหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือหนึ่งเป็นจุดกลางชั้นนะครับหนึ่งชั้นที่หนึ่งก็คือหนึ่งนี้ แท่งที่สองนี่คือเห็นไหมครับจุดกลางชั้นคือสอง อันนี้คือแท่งที่สามนะครับ แท่งที่สามจุดกลางชั้นคือสาม แท่งที่สี่จุดกลางชั้นคือสี่แท่งที่ห้าก็ห้าแท่งที่หกก็หกแท่งที่เจ็ดก็เจ็ดแท่งที่แปดไม่มีถูกครับ แปด เก้าไม่มีแล้วผมมาสิบเลยครับสิบนี้นะครับ อันนี้สิบคือแท่งที่เท่าไหร่ครับแท่งที่แปดครับ ตามด้วยแท่งที่เก้า สิบสองแท่งที่สิบคือสิบสี่มีสิบแท่งใช่ไหมครับนับดูครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีสิบแท่งนะครับช่วงที่หายไปคือไม่มีนะครับโอเคครับแท่งที่หนึ่งครับ มีสิบประเทศครับ ตัวนี้แกนตั้งนะครับคือจำนวนประเทศนะครับมีสิบเห็นไหมครับตัวนี้สิบ แกนนอนคือจำนวนเหรียญทองแท่งที่สองนะครับ เหรียญทองสองเหรียญมีทั้งหมดหกประเทศนี่ครับหกประเทศ แท่งที่สาม นะครับสามเหรียญทองมีห้าประเทศ ฐานครับห้าประเทศตรงนี้นะครับห้าประเทศ แท่งที่สี่ มีสี่ประเทศเห็นไหมครับจะสอดคล้องกันครับนะ แท่งที่ห้า มีเจ็ดประเทศนะครับเจ็ดประเทศ แท่งที่หกตรงนี้ครับหกนะครับจะมีหกประเทศ แท่งที่เจ็ดจะมีสี่ประเทศนะครับสี่ประเทศนะครับ ต่อไปครับแท่งที่สิบครับสิบตรงนี้ครับนะสิบนะครับจะมี สามประเทศนะครับ แท่งที่สิบสอง จุดกลางที่สิบสองนะครับคือแท่งที่เก้าชั้นที่เก้าพูดในชั้นที่เก้านะครับมีหนึ่งประเทศ และชั้นที่สิบหรือชั้นสุดท้ายนะครับ จำนวนเหรียญทองสิบสี่เหรียญมีหนึ่งประเทศนั่นเอง นี่คือแผนภูมิฮีสโตแกรมนะครับแกนนอนคือ จุดกึ่งกลางชั้นนะกึ่งกลางเอาจำนวนเหรียญทองเนี่ยเป็นจุดกลางชั้นเลยครับส่วนแกนตั้งคือจำนวนประเทศหรือความถี่นั่นเองโอเคครับได้เลยครับ ข้อสองครับข้อมูลความสูงของนักเรียนที่กำหนดให้จงแสดงด้วยฮีสโตแกรมนะครับ ความสูงนักเรียนเป็นเซนติเมตรนะครับจำนวนนักเรียนอันนี้ครับด้านขวามือนะครับอ่าเรามาคิดหลักเกณฑ์สักนิดหนึ่งครับ เราให้จุดกลางของฐานครับแต่ละแท่งของแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยแทนความสูงนะครับ โอเคนะครับแทนความสูงของนักเรียนนะครับก็คือนี่แหละครับแทนความสูงนักเรียนเป็นจุดกึ่งกลางชั้นหนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบหก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเป็นจุดกลางชั้นเลย ข้อสองความสูงของแต่ละแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากความสูงนะครับแทนจำนวนนักเรียนนะครับแทนจำนวนนักเรียนนะครับ ข้อสามแกนนอนคือจุดกลางชั้นนะครับจุดกลางก็คือความสูงนักเรียนนั่นเองครับ ครับ แกนตั้ง นะครับแกนตั้งคือจำนวนนักเรียน โทแกรมนะครับเห็นไหมครับ ความสูงเรียนครับตรงนี้ครับนะหนึ่งร้อยสี่สิบห้านี่ครับเป็นจุดกลางชั้นนะครับชั้นนี้ครับกราฟแท่งแต่แท่งต้องมีความยาวมีขนาดนะครับต้องเท่ากันครับกว้างเท่ากันครับนี่เท่ากันทุกทุกแท่งกว้างเท่ากันครับในการเขียนตารางกราฟฮีสโตแกรมจำไว้ว่า ความกว้างของกราฟเนี่ยต้องเท่ากันทุกแท่งนะครับจะหนึ่งใหญ่หนึ่งเล็กไม่ได้นะครับต้องกว้างเท่ากันตลอดนะครับทุกแท่งนะครับ คราวนี้ไอ้แกนนอนเนี่ยคือแทนความสูงเรียนเป็นจุดกึ่งกลางชั้นครับตรงนี้กึ่งกลางนี่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ชั้นที่สอง หนึ่งร้อยสี่สิบหกเห็นไหมครับ ชั้นที่สาม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดตรงนี้ครับ ทันนะครับอ้าวให้ดูได้ชัดเจนนะ เอาหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตรงนี้ครับ นี่ครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดตรงนี้นะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แกนนอนนะครับแกนนอนจะแทนความสูงนักเรียนนะครับแทนด้วยจุดกลางชั้นนะครับอันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับชั้นหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับชั้นที่สอง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ชั้นที่สาม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ชั้นที่สี่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ชั้นที่ห้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ชั้นที่หก หนึ่งร้อยห้าสิบถูกไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชั้นที่เจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ชั้นที่แปด หนึ่งร้อยห้าสิบสองนี่ครับ ชั้นที่เก้า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ชั้นสุดท้ายชั้นที่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ครับ โอเคครับ แต่ละชั้นนะครับ ชั้นที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบห้ามีจำนวนนักเรียนแปดคนนี่ครับ นี่ครับแปดคนฮะแกนตั้งนี้จะแทนจำนวนนักเรียนนะครับแปดคน ชั้นที่สองมีนักเรียนสิบคนเห็นไหมสิบคน ชั้นที่สามมีหก ชั้นที่สี่มีสี่ มีห้านะครับมีห้า ชั้นที่ห้ามีสาม ชั้นนี้มีเจ็ด ชั้นนี้มีสิบชั้นนี้แหละครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดชั้นที่เจ็ดมีสิบ ชั้นที่แปดมีหก หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ ชั้นที่เก้า ความสูงที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามมีเจ็ดคนชั้นสุดท้ายมีสามคน นี่คือตารางตารางฮีสโทแกรมนะครับเป็นตารางของแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองครับ โอเคนะครับน่าจะได้นะครับ